วันนี้เราจะมาทำไข่ตุ๋นไข่มดแดงกันนะคะนี่ค่ะ ไข่มดแดงนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะคะเครื่องปรุงต่างๆนะคะ มีต้นหอมผักชีด้วยแล้วก็ หัวหอมนะถ้าใครมีหอมหัวใหญ่ใส่หอมหัวใหญ่นะคะทีนี้ของวัน ไม่ได้ซื้อนะคะก็เลยเอาอันนี้แทนนะคะ เครื่องปรุงก็มีรสดีชูรสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสนะคะแล้วตอนนี้เราก็จะเตรียม นะคะ ตั้งน้ำไว้รอเลยนะคะแล้วเราก็จะไปทำปรุงกันนะแล้วก็ถ้วยแล้วก็เตรียมไว้นะ อันนี้เราจะแยกนะแยกใส่ผักนะคะก็ทำเป็นสองถ้วยนะคะคือว่าเด็กๆเขาจะไม่กินผักค่ะ ต้นหอมผักชีอะไรอย่างเงี้ยเขากินแรงอะค่ะเขาก็เลยไม่กินนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็เลยต้องใส่ไปสองถ้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะไปค่ะ คุณผู้ชมคะไข่ด้วยนะคะ อันนี้ไข่ หกฟองเออห้าฟองนะคะ นี่ค่ะนับดูนะคะห้าฟองนะคะ ที่เราจะต้องใส่นะคะ แดงกันนะคะ อันนี้เขาก็จะผสมแป้งมาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะเนี่ยค่ะ หากระชอนนะคะ ล้างแป้งออกค่ะล้างสิ่งสกปรกนะคะอันไหนที่มันอยู่ในนี้นะคะ บางทีมันก็จะมีพวกเศษไม้นะ เศษไม้อะไรอย่างเงี้ยพวกเศษอาหารอะไรของเขาอะค่ะเราก็จะหยิบออกหยิบออกนะคะถ้าเจอนะ อันนี้พี่สาวล้างมาให้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ ชัดไหม ฝั่งนี้อันนี้ก็เกะกะนะคะ เนี่ยค่ะ ทางนี้ทางนี้โอเคนะ พี่สาวเขาล้างมาให้แล้วนะคะ ฝากมาให้นะคะอยู่ต่างจังหวัดค่ะ เราก็จะล้างแค่น้ำสองน้ำนะ อันนี้ อันนี้เป็นมดแดงที่ว่าสดๆอยู่นะคะ มีแบบต้มแล้วก็มีนะ เขาก็ฝากมาให้ค่ะ ค่ะ ทำความสะอาดให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปรุงกันค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่ค่ะ ก็เทใส่กระชอนนะ ให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ใส่ในกระมังนี่เลยนะ ล้างอ่ะ เดี๋ยว เออ ปรุงนะคะ ปรุง ปรุงนะคะ แล้วก็จะใส่ในกระมังนี้ปรุงทีเดียวเลยนะคะ ขอล้างอีกรอบนึงค่ะ ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ โอเคนะคะ สะอาดแล้วนะคะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ เดี๋ยวไข่มันแตกค่ะ ก๊อกน้ำก็เกะกะอีกแล้ว เยอะนะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ตอนนี้โลเท่าไหร่นะคะเนี่ย ช่วงนี้นะ เนี่ยก็เลยครึ่งโลนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยเอาหมดเลย <laughs> เอาหมด เอาหมด ของแพง ของแพงนะคะ เออ ของสูงด้วย เออ ของแพง ของแพงนะ ต้องไปซื้อผักหวานมาแกงนะ คุณผู้ชมค่ะ ใส่ไข่มดแดงเนาะ ปรุงในนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งมันก็จะเอา อันนี้มาใส่นะ เอาผักชีต้นหอมผักชีใส่นะคะ ก็ล้างกระมังให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะปรุงกันค่ะ ปรุงในนี้เลยนะ ถ้าใครมีวุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นก็อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ อืมหาที่ว่างนะ เดี๋ยวเราเก็บล้างทีเดียวนะคะ ให้มาดูทางนี้เลยค่ะ มาดูทางนี้จะได้สว่างนะคะ เดี๋ยววันหาที่ตั้งแป๊บนึง ตอนนี้เราจะ เคาะไข่ใส่นะคะ ต้องหาถ้วยมา กลัวไข่แบบเสียค่ะ แต่เพิ่งซื้อมานะคะ ไข่นะ นี่ค่ะ ใส่เลยนะคะ เคาะทีละลูกนะคะ อันนี้คือวิธีการที่แบบ กันไข่เสียนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลยทีละลูกนะคะ แล้วก็เคาะไปนะคะ มันไข่จะน้อยนะ น้อยก็เอามาใส่อีกค่ะ แล้วคนดูนะ แล้วเราจะใส่น้ำด้วยนะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ถ้าน้อยเราใส่เพิ่มได้นะคะ นี่เรากินไข่ทั้ง ไข่เล็กไข่ใหญ่นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะปอกหัวหอมใส่หั่นใส่นะคะ เดี๋ยวจะล้างค่ะ ล้างพื้นเลย ท่อตันไปรอบนึงนะคุณผู้ชมค่ะ เอาเบกกิ้งโซดาแล้วก็ไม่อันนี้นะคะ มันก็ถอดออกมาล้างก็ไปไปมาก็ตรงข้างๆนะท่อ ก็ไม่ดีนะก็เลย ลูกน่าจะทำละค่ะ เห็นมีรอยอะไรปะปะปะอยู่ก้มลงไปนะเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ต้องถอดอย่างเดียวแหละ ท่อน้ำอ่ะ เนี่ยแล้วสิ่งสกปรกที่มัน ไหลลงไปมันก็จะมีพวกเศษข้าวพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ที่ท่อข้างๆตรงเนี้ยมันอุดตันแบบเอาไปเคาะนะโอ้เต็มเลยคุณผู้ชมคะ ต้นหอมผักชีอันนี้มันก็ รากมันมันเอาเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วค่ะ เออไม่ได้แช่อะไรแล้วนะ ใช้เลยนะคะรีบนะคะ แต่ว่าล้างให้สะอาดก่อนนะ แช่ก็จะดีค่ะพวกสารเคมีต่างๆก็จะได้ละลายไปกับ น้ำนะคะ อันนี้เราล้างแค่เปลือกนอกเนาะ เนี่ยหลายวันแล้วนะคะ ไปซื้อนัดนู้นไกลเลยนะ วันนั้นไปธุระทางโน้นนะ นัดทางซอยเสรีค่ะพี่เขาเพิ่งขายด้วย พี่เขาเพิ่งขายด้วยแล้วก็เราก็ไปซื้อแรกๆเลยเขาก็เลยขายให้กำละ ห้าบาทค่ะ ก็เลยเอามาสองกำเท่ากำสิบบาทอะปกติอะ นี่ยังเหลืออีกนะคะเนี่ย มีดนะใช้หลายขนาดเลยนะ มันจะทุบให้นะของเด็กๆใส่อัน ครึ่งนึงนะคะครึ่งหัว ให้หอมอะค่ะ เราจะไม่หั่นเล็กๆให้เขานะ แล้วเราจะใส่ถ้วยโน้นนะ อืม แต่ของเราจะหั่นนะคะ ของเราจะหั่นอันนี้ก็ของเรา ของเราใส่เยอะๆเราจะกินสมุนไพรนะคะ ก็จะกินหอม ต้นหอมผักชีนะคะ คุณผู้ชม มันว่ามันลืมอะไรสักอย่างเนี่ยนะ พริกไทยนะ เครื่องปรุงนะคะ นี่ค่ะพริกไทยเอามาจากจันทบุรีนะเอามาแล้วทีนี้ฝามันแตกก็เอาอันนี้มัดไว้ด้วยนะดู ของแท้นะคะ ไปปรุงกันค่ะคุณผู้ชมค่ะไปปรุงกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเทนะคะ เอออันนี้เราต้องเตรียมตั้งน้ำไว้แล้วนะคะนี่ค่ะมันจะเปิดแก๊สนะคะ อืมกว่ามันจะเดือดอีกเนาะมันใช้เวลานานนะ เสร็จแล้วเราก็จะหนีไปอาบน้ำนะ แล้วก็วิ่งมาดูเอานะคะ เปิดแก๊สแล้วนะคะ ไปค่ะปรุงเครื่องปรุงกันค่ะ แล้วเราก็จะเทนะคะ น้ำด้วยนะคุณผู้ชมคะใส่น้ำด้วยนะคะ กะ ทุกอย่างกะ กะหมดเลยนะใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ให้มันทั่วนะคะแล้วก็พอนะคะ ฝาอันนี้ก็หลุดอีกแล้วนะ ใส่ทั่วค่ะใส่ซอสนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปด้วยนะ ใส่รสดีค่ะเอาช้อนอยู่นี่ ใส่ชูรสก่อนค่ะ ใส่ชูรสพอประมาณนะคะ อยากอร่อยมากก็ใส่ มากอยากอร่อยน้อยก็ใส่น้อยนะคะ นี่ค่ะรสดีนะคะ ใส่มากเค็มนะ ต่อไป พริกไทยนะคะ ต่อไปก็คือน้ำนะคะ อืม ใส่น้ำพอประมาณนะคะ มาค่ะ เราจะมาเทกันแล้วเราก็จะเอาพวกหอมกระเทียมกับต้นหอมผักชีใส่นะคะ อ่ะเก็บตรงนี้แป๊บ เนี่ยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใช้เวลานึ่งนานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราทำเยอะค่ะ สามารถชิมได้นะ <laughs> เราจะชิมก่อนนะคะ แตะแตะแตะแล้วเราก็จะไปบ้วนปากค่ะ ก็ รสชาติได้แล้วนะคะ ใครจะเอาเค็มอีกหน่อยก็ได้นะคะ มันว่า มันไม่ค่อยเค็มอะค่ะ อีกนิดนึงอะค่ะ ใส่ อันนี้นะคะ ใส่ ซีอิ๊วขาวเพิ่มนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะใส่หัวหอม อืม ได้แล้วค่ะ ใช้มือแตะแตะ มาใส่มาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ นี่ของเด็กๆค่ะ อันนี้ของเรา น้ำจะเดือดแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ ครึ่ง ชั่วโมงไปแล้วนะคะ หรืออาจจะประมาณ เกือบชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะเช็คดูนะ โอ้ยทางนี้ไข่เยอะจังอะ นี่น้ำเยอะ เพราะว่าเราใส่อันนี้เยอะใช่ไหม อันนี้ตรงก้นมันหรือเปล่าเมื่อกี้อะ เอาไข่ให้เด็กๆ ผักไม่กินอีก คุณผู้ชมถ้าไม่กล้าชิมก็อย่าชิมนะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยมันก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ว่าเป็นโรคอะไรนะไข้หวัดนกอ่ะ แต่ละคนก็กลัวนะ ก็มาปรุงตอนที่ว่า เสร็จแล้วก็ได้นะคะ ผักลงหน่อยนึงเอาเถอะ ไม่เป็นไรหรอก กินไปเถอะ นะ โอเคนะได้แล้ว หอมพริกไทยด้วยนะ เอ๊ะเสร็จแล้วเทใส่อีกก็ได้เนาะ พริกไทยนะคะไปค่ะยกตั้งนะ ยังค้างอยู่นิดนึงนะคะ สิบกว่านาทีนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟแรงนะคะไฟแรงค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะคะ อาจจะประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ไปเช็คกันค่ะเอาส้อมจิ้มดูนะคะข้างล่างเป็นยังไงนะคะถ้ามันแข็ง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 เสร็จแล้วมันก็ จะสุกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ถ้วยไม่มีผัก อันนี้ถ้วยนี้มี ผักเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราตักข้างหน้าออกให้เขาก็ได้เนาะ อันนี้ประมาณ สิบกว่านาทีนะนี่ ยังนิ่มๆอยู่นะคะนี่ค่ะน้ำยังมีอยู่นะ สิบกว่านาทีนะคะนี่ค่ะ นี่นิ่มๆเหมือนกันนะข้างล่างยังเป็นน้ำอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ นี่ ต้องใช้เวลานะคะ เนี่ยวันว่าประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะวันวิ่งไปอาบน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวลงมาค่ะ ปิดไว้นะคะปิดไว้ค่ะ ปิดให้สนิทเลยนะคะไปอาบน้ำก่อนเด้อ ขยับดีๆหน่อยขยับดีๆหน่อยนะ วิ่งกลับมาดูอีกนะคะกลัวน้ำแห้งด้วยค่ะ มาเช็คดูอีกรอบนะคะนะคะ เริ่มจะล้นแล้วนะคะโอ้เริ่มแข็งแล้วค่ะ โอ้สุกแล้วคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ อืมข้างล่างก็ เนี่ย สุกไหมสุกไหม อืมเหลือไส้ตรงกลางนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเหลือไส้ตรงกลางนิดนึง ข้างข้างนี้ ข้างๆนี้สุกอยู่แล้วนะคะนี่ เนี่ยค่ะก็น่าจะเหลือแต่ไส้ตรงกลางนี่แหละ ทำไมเขาถึงใส่ถ้วยเล็กๆนี่ไงสาเหตุตรงนี้ไงคะเนี่ยค่ะ ถ้าอันนี้สุกอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะอันนี้สุกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้จะถ้วยเล็กนะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็มาดูน้ำด้วยค่ะน้ำกลัวน้ำแห้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะมาดูน้ำแห้งไหม อืมต้องเติมน้ำนะคะมันขอเติมน้ำค่ะ แล้วจะวิ่งไปอาบน้ำอีกนะคะอีกแป๊บหนึ่ง ไปแปรงฟันแล้ว <laughs> โอเคนะคะเติมน้ำแล้วค่ะ เติมน้ำแล้วนะคะ ผู้ชม สุกแล้วค่ะสุกแล้วนะคะ เช็คกันเลยค่ะนี่ค่ะไข่สุกแล้วนะ มันดันขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ นะคะแข็งหมดแล้วนะคะแข็งหมดแล้ว แล้วเรามาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ปิดแก๊สนะคะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะเกือบชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ ชิมกันนะคะชิมในหม้อนี่เลยนะ นี่ นี่ไข่ ไข่นะคะไข่นะคะ นี่ค่ะ อืม อืมมันแตกในปากตุ๊บตับตุ๊บตับเลย <laughs> อร่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะไปทำดูนะคะ หอม หอมพริกไทยด้วยค่ะ อย่างนี้ไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าแสงจ้านะ ตรงเนี้ย ตรงไฟนะคะ เกือบชั่วโมงค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไว้อ่ากดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปต่อไปนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ร้อน ร้อนนะคะ